โรงเรียนบางแห่งเนี่ยถึงกับห้ามเล่นในพื้นที่โรงเรียนเลยค่ะไปดูเลย้นะ
โอ ก็ตอนเรียนอยู่อะเนาะเดี๋ยวเล่นจับโปเกมอนกันอยู่ไม่เป็นอันเรียนกันพอดีอ่ะ
ถูกต้องเนี่ยแหละ บรรยากาศอย่างที่พี่แจ๊คเห็นเนี่ยนะคะ
เหรอฮะ
กระแสการเล่นเกมโปเกมอนเนี่ยกำลังระบาดอย่างหนักเลยนะ
โอ้ย
ในกลุ่มนักเรียนแล้วก็วัยรุ่นที่นิยมเล่นเกมนี้คนแก่ก็เล่นนะตอนนี้
ดูสินะก้มหน้าก้มตา
ใช่ค่ะ แล้วก็จากการตรวจสอบที่โรงเรียนเบญจมมหาราชนะคะ ซึ่งก็เป็นโรงเรียนมัธยมชื่อดังประจำจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็มีนักเรียนกว่า 4,000 คนเนี่ย ก็พบว่านักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ วันๆก็ไม่ทำอะไรหรอกนะ
อืมเอ้า
ใช้มือถือดูข้อความในโซเชียลใน
เหรอ
Facebook นะ
อ๋อนี่คุณครูสอนอยู่นะน้องเอ๋
ใช่สอนอยู่นะคะแต่มีแอบเล่นนะ
อ่า
<laughs> เขาบอกว่าแต่ว่าถ้าเทียบเป็นสัดส่วนเนี่ยนะเขาบอกว่าก็ยังถือว่ายังเล่นโปเกมอนน้อยนะไม่เหมือนในกรุงเทพ
อ่า อ๋อ
ซึ่งจากการสอบถามน้องนักเรียนชั้นม.2 คนหนึ่งเนี่ย
อ่า
นะอยู่ในกลุ่มนี้แหละเขาบอกว่าการจัดเวลาในการเล่นโปเกมอนของผมเนี่ยจะเป็นช่วงพักเที่ยงนะพี่
เขาว่าไง อ๋อ อ๋อเขาจัดเวลาเรียนเป็นเรียน
ใช่เขาเนี่ย รู้จักเวลานะคะพี่แจ๊คเขาบอกว่าหรือในช่วงที่ไม่มีชั่วโมงเรียนแล้วก็หลังเลิกเรียนเท่านั้นนะถึงจะมารวมกลุ่มกันเป็นแก๊งระหว่างรอกลับบ้านจึงไม่กระทบกับการเรียนนะ
อ่า ฮะ อื ม ฮะ เออนี่เข้ากับนโยบายใหม่ของรัฐบาลพอดีเลยลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาเล่น
ใช่ยังไงคะ เอ้พี่คะเล่นคนละอย่างหรือเปล่า
ใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรออันนั้นมัน
นี่คนละอย่างนะ
ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้แต่ถ้าน้อง
เขาให้เป็นสันทนาการ
เอาไปเล่นโปเกมอนโกหมดเนี่ยน้องจะได้ความรู้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสินะคะ
อ้า
ขณะที่ทางผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราชนะคะร้อยตรีกมลศาสตร์ศรีเนี่ยก็บอกว่าทางโรงเรียนมีการอบรมให้ความรู้หน้าเสาธงทุกวันนะเกี่ยวกับการเล่นเกมทุกเกมของเด็กดีนะทันสมัย
น่า ก็คือจะอบรมฝึกทักษะให้นักเรียนเล่นเก่งๆใช่ไหม
อย่างนั้นหรือเปล่านะบอกว่า
ฮะ ไม่ใช่เหรอ
ส่วนเกมโปเกมอนเนี่ยที่กำลังเป็นกระแสขณะนี้
อ่า อ่า
นักเรียนเนี่ยเขายังไม่เล่นมากเท่าไหร่เพราะเขาเล่นเกมอื่นอยู่นะเอ๊ยยังไงเนี่ยคะผอ.คะไม่ไหวนะ
อ๋อ ฮะ <laughs> จริงเหรอ ไม่ใช่ผอบอกว่ายังไม่ค่อยเล่นโปเกมอนโก
อ๋อ โอเค
เออ
แต่เขาบอกเขามีนะมีอบรมให้ความรู้นะเกี่ยวกับการเล่นเกมทุกเกมของนักเรียนนะ
ฮะ นั่นไง คือโรงเรียนต้องเท่าทัน
ใช่นะ
ต้องบอกเด็กหน้าเสาธงเลย
อาจจะมีกุศโลบายก็ได้นะคะแล้วเขาบอกว่าแม้กระทั่งในเวลาเรียนเนี่ยอาจารย์ประจำวิชา
ถูกต้อง ทำไมฮะ อืม
มีมาตรการควบคุมนะคะก็คือว่าจะสั่งให้ปิดมือถือแล้วก็ห้ามเล่นเด็ดขาด
ฮะ ทำไมฮะ เออ จริงๆเวลาเรียนไม่ควรเปิดแล้วนะมือถือน่ะไลน์เด้งขึ้นมานี่ก็เสียสมาธิแล้วเออ
ถูก จริงๆถูก เขาบอกว่าเนี่ยหากไม่เชื่อฟังเนี่ยนะคะก็จะมีการลงโทษเขาจะให้ทำกิจกรรมหรือตัดคะแนนด้านความประพฤติ
ทำไมฮะ อืม เออ ดีมาก
ซึ่งก็มีผลนะคะกับน้องๆเวลาที่ขอจบการศึกษาแน่นอน
เดี๋ยวน้องจะไม่จบนะเนี่ยถ้าโดนตัดคะแนนเยอะเนี่ย
ถูกต้อง จริงๆก็เป็นมาตรการที่ดีนะซึ่งก็บอกว่าขณะที่โรงเรียนในระดับประถมชื่อดังของจังหวัดหลายแห่งเนี่ยนะคะมีคำสั่งออกมาแล้วเหมือนกันว่าห้ามเล่นเกมมือถือโรงเรียนอย่างเด็ดขาดถ้าไม่เชื่อฟังเนี่ยจะต้องเรียกผู้ปกครองมาคุยแล้วล่ะ
อ่า ฮะ อ่า เพราะฉะนั้นเขตโรงเรียน
ล้อมคอกไว้ดีแล้ว
ดีแล้วฮะทำอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วน้องๆจะเล่นเนี่ยก็หลังจากออกไปจากโรงเรียนก่อนก็แล้วกันเอาใช้เวลาว่าง
นะคะ ค่ะ ถูก
ในชั้นเรียนเนี่ยคุณครูสอนอยู่เนี่ยไม่ควรนะเสียสมาธิอย่างยิ่ง